คืนนี้คุณคิดถึงคนที่คุณรักใช่ไหม เราดูพลังงานไพ่ ว่าคนที่คุณรักเขาคิดถึงคุณไหมเป็นคลิปแรนดอมเป็นดวงโดยรวม ภายในคืนนี้ ย้ำภายในคืนนี้ คุณคิดถึงคนที่คุณรัก ใช่ไหม แล้วเขาคิดถึงคุณไหมเราดูพลังงานไพ่เป็นคลิปแรนดอมนะ แล้วเขาคิดถึงคุณไหม ในคืนนี้ สามใบนะ ย้ำ ภายในคืนนี้ ชาวธาตุไฟใต้สำรับ คุณคิดถึงเขาใช่ไหมเขาคิดถึงคุณเช่นกัน คนคนนี้ของคุณเป็นคนทางไกลเขาคิดถึงคุณคุณคิดถึงเขาต่างคนต่างคิดถึงกันคนคนนี้ของคุณ เขารู้สึกเดียวคุณมากๆคุณก็รู้สึกเดียวเขาต่างคนต่างคิดถึงกัน คุณสองคนมีความรักต่อกัน เขาคิดถึงคุณ คุณก็คิดถึงเขา ต่างคนต่างคิดถึงกัน